ห้า trick ประจำ patch ใหม่ที่จะทำให้คุณเล่นเกม Palworld ได้ง่ายยิ่งขึ้น และบอกได้เลยครับว่าการเคลื่อนที่ในเกมเนี่ยโคตรเร็วอย่างกับติดจรวดจะมี trick อะไรกันบ้างนั้น จะเป็น trick bug หรือว่า trick โกงแบบไหน ต้องบอกได้เลยครับว่ามันไม่ได้ bug อะไรขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้โกงจนเกินไป ถ้าพร้อมกันแล้วกดไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Palworld อีกเช่นเคยกันนะครับสำหรับ ห้า trick ที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็ไม่ได้ trick ที่แบบโกงหรือว่าเป็น trick bug อะไรนะครับก็เป็น trick ที่เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นใน world ของตัวเองหรือว่าจะเล่นใน world รวมก็ได้เช่นเดียวกันครับจะทำให้คุณเล่นเกมนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราจะไปพูดถึง trick แรกกันเลยดีกว่านะครับต้องเข้าใจก่อนว่าในตัวเกมนะครับมันมีระบบหนึ่งที่เรียกว่าเครื่องร่อนนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ป้องกันการตกจากที่สูงใช่ไหมครับและที่สำคัญครับมันจะมี monster ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถร่อนหรือว่าเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างเร็วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น monster ประเภทแบบเหยี่ยวนะครับเป็นแบบบอลลูนหรือแม้กระทั่งเป็นแบบมอนที่แบบง่ายๆนะครับมอนที่เป็นแบบกระเบนอะไรประมาณนี้นี่จะช่วยการเคลื่อนที่ แต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าไอ้เครื่องร่อนหนึ่งพวกนี้เราสามารถทำให้มันร่อนได้โคตรเร็วกว่านี้นะครับแล้วก็มีวิธีการจ้ำที่ไวนะครับซึ่ง trick นี้นะครับเราต้องใช้องค์ประกอบหลักๆอยู่ สาม อย่างนะครับนั่นคือ Pal ที่เป็นเหยี่ยวนะครับหรือเป็นตัวอะไรก็ได้ครับที่เป็นการร่อนนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมชอบว่าผมมองว่าเหยี่ยวเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี และอย่างที่สองครับเหยี่ยวที่คุณจะต้องเอามาใช้ครับมันต้องมีออฟคล่องแคล่วหรือว่าว่องไวที่จะมีการบวกความเร็วในการเคลื่อนที่อย่างน้อยสักสิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้ามีทั้งสองออฟพร้อมๆกัน บอกเลยว่าการเคลื่อนที่เนี่ยโคตรเร็วยิ่งกว่าการขี่ monster ปีกอีกนะก็อ่ะสมมติผมเอาตัวนี้แล้วกันใส่ไปก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่มีเวลาใช้งานมันจะเป็นประมาณนี้โดยปกติเราเวลาวิ่งไปข้างหน้าเราก็กด spacebar สองครั้งใช่ไหมมันจะร่อนไปอย่างนี้นี่อาจจะมองว่าเร็วที่สุดแล้วใช่ไหมครับมันมีวิธีที่เร็วกว่านี้ไว้ทุกคน นั่นก็คือในส่วนของการวิจัยนะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปในที่วิจัยนะครับแล้วก็ไปที่เทคโนโลยีของเรานะครับเลื่อนลงมาครับมันจะเป็นการวิจัยเทคโนโลยีโบราณนะครับที่จะเรียกว่า grappling hook นะครับนี่จะเป็นอันนี้ปืนตะขอนั่นเอง โดยเราจะต้องทำการวิจัยขั้นที่หนึ่งนะครับขั้นที่สอง แล้วมาจบที่ขั้นที่สามนะครับที่อยู่ที่ระดับสูงขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากหาแต้มโบราณนะครับก็คือการจับ monster boss ครั้งแรกนะครับเราก็จะได้รับแต้มโบราณนี้มา เมื่อเราทำขั้นสามนะครับมันก็จะเป็นลักษณะปืนอ่ะอันดับแรกคุณก็ต้องไปที่โต๊ะกันก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ craft นะส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้ craft จริงๆก็ craft ไปเลยอ้าวใครปิดประตูเนี่ยประตูมันชอบ bug อะทุกคนโอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เรา craft ปืนยิงตะขอและ grappling hook ได้เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเป็นลักษณะปืนประมาณนี้ครับตอนนี้ผมใช้เกรดที่เป็นระดับทั่วไปนะครับเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าใครมีระดับสีเขียวสีฟ้าหรือกระทั่งสีม่วงครับก็จะทำให้ระยะเวลา cooldown ของการใช้เนี่ยลดลงนะครับโดยปกติแล้วเวลาเราใช้ก็คือ เราจะยิงไปที่ที่เราต้องการนะครับแล้วเราก็คลิกขวาค้างแล้วก็ยิงไป ปุ๊บมันก็จะเป็นการกระชากเราไปในจุดจุดนั้น และจะมีระยะเวลา cooldown ประมาณ สิบสอง วิถ้าเป็นระดับเบื้องต้นนะครับแต่ที่วิธีที่เราจะทำให้การใช้ปืนยิงตะขอเนี่ยได้เกิดศักยภาพหรือว่าประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับนั่นคือเวลาเรายิงเสร็จปุ๊บให้เรากด Control ครับเป็นการ cancel การดึงนะครับแต่มันจะมีแรงเหวี่ยงอยู่แล้วเมื่อเรากด Control นะครับแล้วก็ Space Bar ต่อได้เลยนะครับก็คือ cancel แล้วก็ Space Bar ประมาณนี้ตัวละครของเราก็จะพุ่งได้เร็วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างแบบไม่มีนะ เล็งไว้เวลาดึงไปกดปุ๊บเห็นไหมมันก็จะพุ่งไปประมาณนี้ครับ แล้วผมก็จะพุ่งไปถึงนั้นไหม นี่ ค่อนข้างไกลนะครับจากจุดที่เรามาเมื่อกี้เป็นการใช้ combo ที่เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับปุ๊บ ไหนๆเราก็มาตรงนี้แล้วอ่ะลงหน่อย นี่อีกนิดนึงจะถึงแล้ว ปุ๊บ ประมาณนี้นะครับสำหรับ trick ที่หนึ่งนั่นเองนะครับอย่างต่อมาครับ trick ที่สองนะครับนั่นคือการผ่าน dungeon โดยที่เราไม่ต้องสู้กับบอสเลยในกรณีที่เราเลเวลเริ่มต้นนะครับหรือว่าเราอยากผ่าน dungeon แบบไวมากๆครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยเราผ่าน dungeon ได้แต่ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องไปหา dungeon ที่เราจะทำการลงโดยที่วิธีนี้ครับคุณจะใช้เวลาเล่น dungeon ไม่เกินประมาณหนึ่งนาทีครับบางทีก็อาจจะประมาณอยู่ที่สามสิบวิเลยก็ว่าได้นะครับเออแล้วผมก็จะรอดมาทำไมเนี่ยผมก็ขี่เจ็ตดราก้อนไปดีกว่า ปุ๊บนี่ ปึ๊บ สำหรับ dungeon ที่ผมจะใช้วิธีนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น dungeon ระดับสูงๆนะครับเลเวลประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ อะไรประมาณนี้เอาเลเวลสี่สิบห้าตรงนี้ละกันนะครับง่ายๆดีเราก็ได้แสดงให้เพื่อนๆเห็นว่ามันจบแบบไวๆยังไงนะฮะโดยที่เราไม่ต้องสู้สำหรับใครที่อยากจะแบบ กระชับเวลาในการลง dungeon เพื่อใช้ในการปั๊มนะครับปั๊มแปนนะครับหาแปนนั่นแหละเอาง่าย ถ้าจำไม่ผิด dungeon ผมจะอยู่แถวๆนี้ อยู่ไหมโอเคยังอยู่ยังไม่มีใครลง แต่สิ่งที่เราจะก่อนเข้า dungeon นะครับสิ่งที่เราต้องมีนะฮะก็คือ Pal ประเภทเคลื่อนที่นะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับตัวอะไรก็ได้ครับอันนี้จะเป็น dungeon เลเวลสี่สิบห้ากดเข้าไปได้เลยและอย่างต่อมาครับสิ่งที่เพื่อนๆควรรู้นะครับนั่นคือเส้นทางภายใน dungeon ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นจนถึงระดับที่สูงสุดการเดินทางใน dungeon มันจะแตกต่างกันนะครับก็แล้วแต่ว่าเส้นทางใน dungeon แต่ละที่จะเป็นแบบไหน นี่ก็ขี่มอนประเภทวิ่งเร็วไปเลย เราจะไม่สู้กับบอสนะครับเราจะวิ่งผ่านไปเลยนะฮะ ถ้าเป็นพื้นที่น้ำแข็งนะครับหาเส้นทางที่เป็นน้ำนะครับ ตรงไปเลยครับตามเส้นทางน้ำไปเลย ปึ๊บอ่ากระโดดข้ามไป นี่ เวลาเจอทางนี้ครับให้ตรงยาวไปเลยนะทุกคน ภูเขาไฟก็เช่นเดียวกันครับจะลักษณะแผนที่ประมาณนี้แต่ถ้าเราเจอในส่วนของโครงกระดูกอะไรเงี้ยครับก็จะไปในเส้นทางที่น้ำเยอะๆนะครับนั่นคือเส้นทางที่ดีที่สุดนี่เราก็เปิดกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็วิ่งจบดันได้เลยนะครับก็จะเป็นต้นไม้แบบนี้ มาใจกลางจะดูก่อนก็ได้ครับว่าบอสที่เราเจอเป็นตัวไหนนะครับถ้าเป็นตัวที่เรายังไม่เคยจับก็สามารถจับได้นะครับแต่ถ้าเราเคยจับแล้วหรือว่าจัดการอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับให้วิ่งอ้อมมาตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็เก็บมอนของเราขึ้นมา เวลาเราจะเข้าไปนะครับ มันจะติดกำแพงตรงนี้ใช่ปะเนี่ยเป็นกำแพงใสวิธีง่ายๆครับก็คือให้ทุกคนนะครับชิดซ้ายนะครับ ตรงมุมนี้เลย จากนั้นกดเล็งนะครับ โดยเอาพาวของเราขึ้นมานะ แล้วก็โยนเข้าไป เมื่อพาวเข้าไปข้างในครับ กด F ค้างเพื่อขี่ นี่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เราก็สามารถเข้ามาได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวนั้นขี่ไม่ได้ก็ลองใช้พวก Jet Dragon หรือว่ามอนตัวอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็เปิดกล่องได้เลย นี่ได้รับเพชรปุ๊บสร้อยคอแห่งชีวิตบวกสองเฮ้ย Healing Up Level สามเลยว่ะทุกคน เฮ้ยโคตรดีโคตรดี ออฟนี้ดีนะครับ ฮิลเร็วขึ้นนะฮะ ก็สามารถออกจาก dungeon ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่จะทำให้คุณเนี่ยจบดันได้เร็วมากๆนะครับผม อย่างต่อมาครับ อย่างที่สามนั่นคือการเปิดกล่องแบบไม่จำกัดนะครับว่าเราสามารถเปิดได้ด้วยวิธีอะไรนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องเลเวลห้าสิบ หรือมีเพื่อนที่สามารถ craft เป็นหรือว่า craft อานขี่ของ Jet Dragon ได้ก่อนนะครับ คุณจะสามารถปั๊มกล่องในส่วนนี้ได้แบบได้เร็วขึ้นนะครับ ต้องเข้าใจว่า Jet Dragon จัดว่าเป็น monster ที่เคลื่อนที่ได้ค่อนข้างเร็วมากๆสำหรับบริเวณที่เราจะไปปั๊มกล่องนะครับ ก็จะเป็นบริเวณทางของพวก Paladius นะครับ ก็เป็นตรงนี้ เราจะวนตรงนี้เป็นทรงกลมนะครับ ก็คือขึ้นไปแล้วก็โค้งซ้ายกลับมาที่แท่น warp แล้วเราก็ warp ไปทำมันอย่างอื่น แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงของเวลาเซิร์ฟนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการรีกล่องพอดี นี่ แล้วก็ขี่ไปนะครับ หนีมาปุ๊บก็เจอเลยครับ หนึ่งกล่อง เปิด แล้วก็บินไปเรื่อยๆครับ นี่กล่องที่สองอยู่นี่ปึ๊บ เปิดบินไปอีกครับ มีอีกเยอะครับ แถวนี้คือแบบมันเป็นจุด spawn กล่องประจำอยู่แล้ว แล้วก็กล่องห่างกันไม่มากนะครับ แล้วก็ปั๊มกันได้แบบยาวๆเลย เห็นไหม ซ้ายขวาก็มี ผมก็ไปทางซ้ายก่อน ปึ๊บ เปิดกล่อง ตอนนี้ก็มีนะฮะ ปึ๊บ เมตรไป เพราะถ้าเล่น อ่า Jet Dragon นะครับ เวลากับพื้นมันจะเร็วมาก ปึ๊บ แล้วก็ถ้ามีออฟว่องไวแบบที่ผมใช้นะครับ นี่ก็จะช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็เช็คได้เลย นี่ครับ คือเอาง่ายๆคือผมยังไม่ทันได้วนรอบหนึ่งเว้ย มันต้องวนจากขวาปึ๊บไปซ้ายนะครับ ทวนเข็มนะ วนแบบทวนเข็ม ก็มีกล่องให้เราเปิดเกือบสิบกว่ากล่องแล้วเนี่ย ดูดิ กล่องมันห่างกันไม่มากครับ ปั๊มทองปั๊มอะไรได้สบายเลย ถ้าใครอยากจะปั๊มทองแบบว่าไม่จำกัดนะ นี่ข้างหน้าก็มีอีกกล่องหนึ่ง แล้วออกขวามีอีกนะครับ พาราดิอุสยังไม่เกิดนะครับ เพราะว่ายังไม่โหลด กุญแจเงินก็ต้องใช้นะครับ บางอันก็ต้องใช้กุญแจนะครับผม ถ้าเป็นกล่องทองก็ค่อนข้างดีนะ โชคดีไป ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ ลงตรงนี้ เปิด ข้างหน้ามีอีกครับ ข้างหน้ามีอีก เปิด โอ้โห รัวๆนะครับ ได้ที่อัพ skill ด้วย คือแบบอัพได้สบายมาก กล่องมันใกล้ เอาจริงนะ แล้วก็ไม่มีอะไรขวางเราเยอะด้วย สามารถสังเกตเห็นได้ค่อนข้างง่าย เจ็ดมานี่เจ็ดมานี่เจ็ดค้าง เจ็ดค้าง เล็งเป้าค้าง ตอนนี้มีหนึ่งกอง ปึ๊บ นี่ไงอีกกองนึง โอ้โห ข้างหน้าก็มีอีกกอง เปิดกันมันๆนะทุกคน บอกเลย แต่ถ้าใครมีมอนเคลื่อนที่อย่างอื่นก็ได้เหมือนกันครับ ไม่ได้ fix ว่าจะเป็น Jet Dragon แต่ที่ผมบอกว่าเป็น Jet Dragon ได้เพราะว่ามันเร็วนะครับ มันไวด้วย คือบินปั๊บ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 เจอกล่องละ เปิดกล่องได้เลย นี่เอ้ยเบรกกิ๊ก นี่ วนไปครับ นี่อีกกล่องหนึ่งอ่า วนกันเต็มที่เลย นี่ได้กุญแจเงินเพิ่มด้วย มีอีกไหม มีอีกเยอะนะครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะฮะ อันนี้คือผมบางจุดผมก็ข้ามไปนะเว้ยเอาจริง เพราะว่ามันเยอะมากแถวกล่องพวกเนี้ย คือคุณอย่างน้อยอะเวลาวนรอบหนึ่งคุณเปิดต่ำๆเลยนะ สามสิบถึงสี่สิบ กล่องเลยก็ว่าได้ แล้วก็มันก็จะ cooldown แล้วก็เกิดตรงนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ มันจะมีบางจุดที่ผมอาจจะไม่ได้เก็บตกนะครับ ตามทรงตามซอกอะไรประมาณนี้ก็มีเหมือนกัน ข้างบนก็มีอีกนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวิธีที่สามนะครับ เปิดกล่องแบบไม่จำกัดนะครับ อย่างต่อมาครับ วิธีที่สี่ก็คือการย้ายของจากฐานใหญ่ไปฐานเล็กนะครับ หรือว่าฐานรองนั่นเอง โดยปกติแล้วนะครับ เวลาเราจะย้ายของนะครับ ก็คือคุณจะต้องไปสร้างพวกแปลนต่างๆในแมปที่เราจะต้องย้ายนะครับอะไรหลายๆอย่างบางคนก็แบบ เอ้ยพี่ผมแบบสร้างบ้านหนึ่งแบบโอ้โหโคตรอลังเลย แต่ผมอยากสร้างบ้านสองเพื่อไปทำฟาร์มแร่สักหน่อย แต่ของเนี่ยผมขนย้ายแต่ละชิ้นเนี่ยมันใช้ระยะเวลานานแล้วก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ ลำดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอวาร์ปไปก่อนนะทุกคน อ้าวกล่องเกิดอีกละ ไหวปะไหวปะ นี่ ได้มาเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ได้มาหมื่นเลยอะเปิดจนได้หมื่นทองอะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ฐานใดฐานหนึ่งของเราเลยละกันนะครับ ผมขอเริ่มฐานหนึ่งแล้วกันอะสมมุตินะ โดยปกติแล้วนะครับ เวลาเราอยู่ฐานที่หนึ่งเนี่ย ผมอยากสร้างแบบว่าโต๊ะ craft ที่แบบเนี่ย เครื่องจักรอาวุธเลเวลสองเนี่ย สิ่งที่เราต้องใช้ครับ คือแท่งโลหะบริสุทธิ์หนึ่งร้อยนะครับ แผงวงจรอีกสิบ แล้วก็ตะปูอีกสามสิบ ใช่ไหมครับ แต่ในจุดนี้เราไม่มี เราก็ต้องไปวิ่ง craft นู่นนี่นั่นครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันเสียเวลามากๆครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ให้คุณไปที่ฐานหลักของคุณที่มีทรัพยากรเยอะที่สุดนะครับ ก็เอาไปฐานใหญ่สุดของผม ที่เป็นฐานที่มีทรัพยากรเยอะที่สุดนะครับ แล้วเราก็มาดูว่าเรามีอุปกรณ์พอไหมอ่ะ เรามีแท่งบริหารบริสุทธิ์อยู่ไม่ครบนะครับ เราก็ไปเอาเครื่องจักรที่เราไม่ได้ใช้ไว้ทุกคน นี่ สมมุติว่าอันเนี้ยผมไม่ได้ใช้เลยเว้ย แบบโอ้โหสร้างมาก็แบบไม่ได้ใช้เลยกด B นะครับ แล้วก็กด C จากนั้นเราก็ทำการทุบไปเลยเว้ย เมื่อเราทำการทุบครับ คุณจะสังเกตว่าของที่เราทุบไปเมื่อกี้มันจะเด้งเข้าตัวนะครับ เวลาเราจะสร้างปุ๊บ ก็สามารถสร้างได้ นี่แบบนี้นะครับ นี่สร้างได้เราไม่ต้องตีนะครับเรากด cancel ปึ้ง เด้งเข้าตัวเหมือนเดิมเราก็แค่เอาไอ้พวกเนี้ยครับที่เด้งเข้าตัวของเรานะครับไปฐานที่เราต้องการย้าย เพื่อที่เราจะได้แบบสร้างได้ง่ายนะครับผมก็อยากย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วกัน เมืองนี้เป็นแบบโอ้โหแร่เยอะมากแต่ไม่มีของ craft เลยย้ายของซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหเสียเวลา นะครับอ่าเราก็มาจุดนี้ครับกด B สั่งสร้างอะไรก็สร้างขึ้นมาเลยครับ อ่าตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บจากนั้นก็กดสร้างไปเลย แค่เท่านี้เองครับทุกคนแล้วก็ใช้มอนที่มีความสามารถในการตีแล้วก็สามารถสร้างไปได้นะครับโอ้โหยี่สิบนาทีตีกันมันแหละงานนี้นะครับก็แค่เท่านี้เองครับเราก็สามารถย้ายของจากฐานหนึ่งไปฐานสองได้แบบ easy แล้วนะครับทุกคนอย่างต่อมาครับนั่นคือวิธีที่ห้านะครับนั่นคือการสร้างมอนแรงงานขั้นที่ห้าหรือเลเวลที่ห้านั่นเองที่จะทำงานได้โคตรไวและเร็วมากๆโดยปกติแล้วนะครับ monster แต่ละตัวที่เราจะเริ่มจับตั้งแต่ map ที่หนึ่งยัน map ที่สาม สี่ ห้าแล้วแต่ว่า map เท่าไหร่นะครับตามเลเวลและ monster แต่ละตัวครับมันจะมี standard ของ passive ของเขาปรากฏตัวอยู่แล้วนะครับโดยปกตินะครับถ้าเป็นพวกพาราดิอุสนะครับตัดไม้เลเวลสองขุดแร่เลเวลสองก็พวกเลเวลสองก็จะเป็นพวกแร่ แร่ทั่วไปนะครับพวกแร่พวก ingot นั่นแหละเอาง่ายๆพอเลเวลสามนะครับก็จะเป็นพวกถ่านหินแล้วก็ถ้าเลเวลสี่ก็จะเป็นพวกกำมะถันยิ่งถ้าเลเวลห้าครับก็สามารถขุดได้ทุกแร่เลยแล้วก็ขุดได้เร็วมากๆและเผาไฟก็เช่นเดียวกันครับถ้าเป็นเผาไฟเลเวลหนึ่งนะครับพวกจิ้งจอกเนี่ยก็จะเผาพวกถ่านไม้นะครับ ingot ได้เหมือนกันแต่จะช้าหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นเลเวลสองก็จะเผา ingot ได้ไวเลเวลสามนะครับก็จะเผาแท่งโลหะบริสุทธิ์ได้เร็วขึ้นและก็เลเวลสี่เนี่ยก็จะสามารถเผาแท่งโลหะเผาได้ไวนั่นเองครับโดยปกติแล้วการเผาเนี่ยมันจะมีผลมากๆครับยิ่งถ้าเลเวลการเผายิ่งสูงหรือว่าเลเวลอะไรก็ตามครับที่อยู่ในส่วนของงานที่เหมาะสมเนี่ยสูงขึ้นนะครับจะทำให้การทำงานของมอนตัวนั้นเนี่ยเกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดและหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่แล้วผมจะทำยังไงให้ monster ของผมเนี่ยทำงานได้ไวและก็เร็วนะครับมันก็คือการอัพดาวให้กับ monster ตัวนั้นๆครับต้องเข้าใจกันก่อนว่า monster มันจะมีดาวที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับนอกจากเลเวลของเขาแล้วยังมีการตีบวกของดาวด้วยนะครับยิ่งถ้าดาวสูงขึ้นครับความสามารถในการทำงานของ monster ตัวนั้นก็จะถูกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราย้ายกลับไปเมืองที่หนึ่งแล้วกันนะครับและสิ่งสำคัญที่เราจะต้องใช้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้างนอกจากการ หามอนซ้ำๆแล้วนะครับผม สำหรับเมืองที่หนึ่งครับสิ่งที่เราต้องใช้ครับนั่นคือนี่แคปซูลนะฮะแคปซูลไข่ในการอัปเกรดนะครับนี่จะเป็นแคปซูลประมาณนี้โดยก็คือว่าการอัพมอนนะครับเลเวลหนึ่งมันใช้น้อยเว้ยแต่เลเวลสอง สาม สี่เนี่ยมันใช้เยอะมากๆครับผมก็เลยทำการฟาร์มพวก Jet Dragon นะครับโดยการที่เราไปจับเพศผู้แล้วก็เพศเมียมา breeding กันนะครับแล้วก็หาออฟที่ดีที่สุดแล้วเราก็จะทำการอัพอันนี้คือสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มศักยภาพนะครับแต่ถ้าเป็นตัวธาตุไฟก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับเราก็ต้องหาตัวธาตุเดียวกันมาใส่นะครับยกตัวอย่างเป็นตัวนี้ละกันเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้คือไฟเลเวลสามนะครับแล้วก็ขนเลเวลสามนะครับหาออฟที่ดีที่สุดนะครับอ่ามีออฟว่องไวด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่านี่ละกันออฟว่องไวเราก็ทำการใส่เข้าไปครับปุ๊บ สี่ตัวนะครับพอเราใส่สี่ตัวแล้วนะครับเราก็เริ่มทำการหลอมเลย ปุ๊บ พอหลอมสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นเลเวลสามอยู่ใช่ไหมครับเราก็อัพต่อไปเรื่อยๆครับพออัพต่อไปเรื่อยๆครับพอเป็นดาวที่สามดาวที่สี่นะครับตรงเนี้ยจะถูกอัพให้เป็นเลเวลสี่ ขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็นตัวเลเวลสี่ก็จะถูกอัพขึ้นเป็นเลเวลห้านั่นเองนะครับแล้วก็ต้องไปจับพวกมอนที่มีความสามารถแบบนี้นะครับก็ถ้าเป็นมอนไฟเลเวลสี่เริ่มต้นนะครับก็จะเป็นพวกนี่ นะครับ จอมันไทยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเผาไฟเลเวลสี่แล้วก็ถ้าเป็นจอมันไทยน้ำนะครับก็จะเป็นรดน้ำเลเวลสี่นั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้หาตัวที่เลเวลสูงขึ้นแล้วก็เอามา breeding แล้วก็อัพดาวได้เร็วมากขึ้นนะครับไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวเราไปดูฟาร์ม Jet Dragon เราหน่อยว่า เรามีทั้งหมดกี่ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกลับบ้านหนึ่งก่อนแล้วกัน ปึ๊บ โอเค โอ้ เต็มบึ๊บเลย <laughs> แน่นเอียดแน่นเอียดไข่เยอะไข่เยอะ อ้าวเต็ม เต็มคลัง เป็นปกเขียวไม่ใช้ครับ แล้วก็เอาพวกไม้เอามาทำไมเนี่ยทิ้งให้หมดทิ้งให้หมด เอาอันนี้อันนี้ใช้อยู่ ปึ๊บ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 เก็บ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  นี่เก้าฟองนะครับปลดหรือยังเนี่ย ไข่หมดแล้วนะครับมาเปิดดีกว่าทุกคนโอ้โหจะได้ออฟสวยไหม อันนี้คือผมต้องการ Jet Dragon หนึ่งร้อยหกสิบกว่าตัวเลยนะครับ เพื่อที่จะทำการอัพให้เป็นบวกสี่และที่สำคัญคือผมจะต้อง มีออฟที่ดีที่สุดก่อนนะครับตำนานหมันเพียร ขอว่องไวติดสักอันได้ไหม ว่องไวนี่จะเป็นออฟที่มีโอกาสหลุดออกมานะครับแต่ถ้าอยากได้ง่ายๆคือเราต้องหาตัวที่มีออฟนี้อยู่แล้วนะครับคือจะได้ออฟของฝั่งพ่อและฝั่งแม่ตามมาด้วยแล้วก็จะมีออฟเสริม อาจจะเป็นโอ้นี่ไงติดว่องไวมาแล้ว มันเพียรมังกรศักดิ์สิทธิ์ชอบแสงแดดแล้วก็ว่องไว เฮ้ยอันนี้อันนี้ออฟสวยอยู่ บอกเลยว่ากดมันนะทุกคน นี่โอ้เยอะหยิ่งก็มีใครที่อยากปั๊ม อี พี ให้เพื่อนนะครับที่ตามมาเล่นก็สามารถมาเปิดไข่แบบนี้ได้เหมือนกันนะ เพื่อนก็จะทำให้แบบได้ อี พี ได้เร็วนะฮะทุกคน ปึ๊บ โอ้โห กดยังไงให้หมดวะเนี่ย เยอะมาก อย่าบอกว่าติดว่องไวแค่สองขีดแค่ตัวเดียวเนี่ย ปึ๊บอันนี้ตำนานสายล่อฟ้าแล้วก็มังกรศักดิ์สิทธิ์ ไปตัวนี้ล่ะ มันเพี้ยน พยายามหาออฟที่เป็นบวกได้ก็จะยิ่งดีนะครับโดยออฟตำนานเนี่ยจะช่วยเพิ่มความเร็วสิบห้าอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามีติดว่องไวกับคล่องแคล่วนะครับจะช่วยเพิ่มความไวประมาณสามสิบนะครับอย่างละสามสิบนะเว้ย แล้วถ้ามีสองอันก็เป็นหกสิบนะครับเจ็ดสิบห้าเลยก็ว่าได้นะครับโห ในบวกอันเก่าที่เรามีอีกแล้วก็ถ้าได้แบบสวิตช์อีกโอ้โห โคตรไว เราต้องกดชิปก็เร็วในแมปแน่เอาง่าย นานมังกรโอ้อะกล่องสุด ฟองสุดท้าย ปึ้งได้เป็นตำนานนั่นเองก็ได้ว่องไวหลุดมาอันเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นออฟที่สวยอยู่ที่เป็นสองขีดก็ไม่แย่นะครับแล้วออฟอื่นๆก็ค่อนข้างดีนะครับผมโอเคครับสำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับหากผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วยและถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่อง Zakkanis ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ